ตอนเหนือหัวผู้ค้ำจุนพุทธ และเรื่องอัศจรรย์ของหลวงตาบัว รายงานพิเศษชิ้นนี้ จะเป็นตอนสุดท้ายของการรวบรวมเรื่องราว ระหว่างในหลวงรอเก้า กับพระอริยสงฆ์ ซึ่งในตอนนี้ ทีมข่าวของเรา ได้นำบทสนทนาธรรม ของสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช กับพระเกจิ สายวัดป่าสามองค์ จากหนังสือในหลวงกับพระป่ากรรมฐาน มาให้ได้ฟัง โดยจะขอเริ่มต้นเรื่องอัศจรรย์ ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เรื่องมีอยู่ว่า หลวงตามหาบัว รู้ล่วงหน้า ในหลวงรอเก้า จะเสด็จพระราชดำเนินส่วนพระองค์มาหาถึงวัด หากพูดถึงพระเกจิชื่อดัง เชื่อว่าในประเทศนี้ ไม่มีใครไม่รู้จักหลวงตาบัว หรือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เพราะท่านได้ทำโครงการรวมเงินและทองเพื่อช่วยชาติ หลังจากสยามประเทศ เผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่ใครจะรู้ว่า หลวงตาบัวนั้น มีความผูกพันกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทร มหาภูมิพลอดุลยเดช มาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยในช่วงเช้าวันที่ สิบ พฤศจิกายนวันนั้น วันนี้จะมีบุคคลสำคัญเข้ามาหาเรา พวกท่านทั้งหลาย จงพากันทำความสะอาด วัดวาอารามให้เรียบร้อย อย่าบกพร่อง หลวงตาบัว ได้กำชับกับพระลูกวัด เหล่าภิกษุได้ฟังดังนั้น ก็ไม่ได้เอะใจอะไร ต่างก็ทำข้อวัดปฏิบัติไปตามปกติ พอตกบ่าย ชาวนาคนหนึ่งเดินสะพายแห เพื่อออกไปหาปลามาเป็นอาหาร มีรถยนต์คันงาม วิ่งบึ่งมาจอดเทียบ แล้วเรียกถามด้วยเสียงอันนุ่มว่า ลุงลุง ทางที่จะไปวัดหลวงตาบัวไปทางไหน ไปทางนี้เด้อ เขากล่าวห้วนๆ แบบภาษาชาวบ้าน พร้อมชี้มือและแหงนหน้าดูคนที่ไถ่ถาม เมื่อเขาดูใบหน้าบุคคลที่ถามทาง อย่างเพ่งพินิจพิจารณา ภาพแห่งบุคคลที่ยิ่งใหญ่เทียมฟ้า ก็เริ่มปรากฏในห้วงลึก เขาเริ่มอ่อน และนั่งลงกับพื้น พร้อมกับพนมมือขึ้นเหนือเศียรเกล้า กล่าวข้อความด้วยความปลาบปลื้มใจเป็นล้นพ้น ล้นเกล้าล้นกระหม่อม ที่ครั้งหนึ่งในชีวิต ได้สัมผัสสมมุติเทพ ด้วยตาเนื้อใกล้ๆแค่เอื้อมถึง โอ้ ในหลวง สาธุเด้อ ในหลวง สาธุ สาธุ เขาอุทานเสียงดัง น้ำตาคลอเบ้าด้วยความตื้นตันใจ หลังจากนั้น พระองค์ท่านจึงเสด็จ ไปที่วัดป่าบ้านตาด เพื่อกราบนมัสการหลวงตาบัว การเสด็จไปวัดป่าบ้านตาดในครานี้ ในหลวงเสด็จ พร้อมกับบรมวงศานุวงศ์ จากพระตำหนักภูพานราชนิเวศเป็นการส่วนพระองค์ ไม่ได้ทรงบอกแม้กระทั่งทหารใกล้ชิด ทหารต่างสืบข่าวเป็นการโกลาหลว่า เมื่อเวลาบ่ายโมง พระองค์ท่าน ทรงขับรถออกจากพระตำหนัก ไม่รู้ว่าเสด็จไปณที่ใด ถ้าบอกข่าวการเสด็จมาล่วงหน้า ก็เป็นการเอิกเกริกขบวน ทรงต้องการเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ หลวงตาจึงให้โอวาทว่า มหาบพิตร พระองค์เป็นถึงพระเจ้าอยู่หัว เป็นเจ้าชีวิตของชนทั้งชาติ หากพระองค์เสด็จมาโดยลำพัง มีอันตรายอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น จะเป็นความเสียหายแก่ชาติบ้านเมืองอย่างใหญ่หลวง ถ้าพระองค์ทรงเป็นอะไรขึ้นมา คนทั้งชาติจะไม่เหยียบหลวงตาบัวมิดแผ่นดินหรือ กลัวจะเป็นการรบกวนองค์หลวงตา พระองค์ตรัสพร้อมกับพนมพระหัตถ์ด้วยความศรัทธาเลื่อมใส รบกวนไม่รบกวนจะเป็นอะไร แผ่นดินนี้เป็นของพระองค์ พระองค์พึงมาได้ทุกเมื่อ ที่องค์หลวงตาบัวเป็นห่วงมากเช่นนั้น เพราะในสมัยนั้น คอมมิวนิสต์มีอยู่ทั่วไป หลังจากนั้นไม่นาน เสียงรถทหารตำรวจ ที่สืบทราบว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จมาวัดป่าบ้านตาด จึงติดตามมาอารักขาเป็นริ้วทิวแถว ชาวบ้านบางคนไม่รู้เรื่อง เห็นรถตำรวจทหารบึงเป็นทางยาว บางคนวิ่งหนีเข้าบ้าน นึกว่าเกิดสงคราม ทางนี้ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้บันทึกเหตุการณ์สำคัญในครั้งนี้ว่า วันที่สิบพยสองสอง เวลา สิบหกจุดสองศูนย์ น พระเจ้าอยู่หัว พระราชินี พร้อมกับฟ้าหญิงทั้งสองพระองค์ เสด็จมาเยี่ยม ประทับอยู่สองชั่วโมงยี่สิบนาที จึงเสด็จกลับสกลนคร คือเสด็จมา สิบหกจุดสองศูนย์ นาฬิกา กลับ สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ นาฬิกา ทรงถวายผ้าห่มและไทยทานอื่นๆมากมาย พร้อมปัจจัย สามหมื่น บาท ใบละหนึ่งร้อยล้วนๆ สามร้อยใบ เราได้ถวายธรรมพอประมาณ เป็นธรรมสำคัญหลายประโยค หลายข้อ นอกจากนี้ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ยังเคยแสดงธรรมเทศนา ถึงกษัตริย์ไว้ดังนี้ หนึ่ง พระมหากษัตริย์ทรงเป็นที่พึ่งอันเอกอุก ดังพระธรรมเทศนา สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สี่สี่ สอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นหัวใจของชาติไทย และเป็นพระเจดีย์ใหญ่ ดังพระธรรมเทศนา ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงกราบธรรมตลอดเวลา ดังพระธรรมเทศนา หนึ่ง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นอกจากหลวงตามหาบัว ในหลวงยังศรัทธา ในหลวงปู่สิม พุทธาจาโร วัดถ้ำผาปล่อง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ และยังมีหลวงพ่อพุทธานิโย หลวงปู่แหวนสุจินโน และพระป่าธุดงค์อีกหลายๆรูปที่ไม่ได้เอ่ยนาม อย่างไรก็ตาม หากมีพระอริยสงฆ์องค์ใดมรณภาพ พระองค์ท่านก็จะโปรดเกล้า พระราชทานน้ำหลวงสงศพ พร้อมด้วยเครื่องเกียรติยศประกอบศพ เสด็จพระราชดำเนินไปในการสวดอภิธรรม และพระราชทานเพลิงศพ รวมทั้งยังได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบรรจุอัฐิ และทรงเปิดพระเจดีย์พิพิธภัณฑ์ด้วย ทั้งนี้ ตลอด เจ็ดสิบ ปี แห่งการครองสิริราชสมบัติของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ทรงอุปถัมภ์ค้ำจุนทุกศาสนา ไม่ใช่แค่เพียงศาสนาพุทธเท่านั้น